โฉมหน้าแฟนกอล์ฟ กันต์ คนปิ้งไก่ในตำนาน มือปิ้งไก่ในตำนาน ปลูกต้นรักหนุ่มนายแบบ โฉมหน้าแฟนกอล์ฟ กันต์ ลูกชายฉลองภักดีวิจิตร ควงคู่เดินจับมือสวีทบนดอย เป็นเจ้าของตำนานปิ้งไก่ที่มีแฟนคลับติดตามกันมาอย่างยาวนาน สำหรับนักแสดงหนุ่มกอล์ฟ กันต์ ภักดีวิจิตร ลูกชายของผู้กำกับละครชื่อดังฉลองภักดีวิจิตร หลังจากที่โสดมาเนิ่นนาน ล่าสุดหนุ่มกอล์ฟก็ได้เปิดโมเมนต์สุดหวานจับมือกันกับชายหนุ่ม ขณะกำลังเดินด้วยกันอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ในบรรยากาศสุดโรแมนติก พร้อมแคปชั่นว่า เพราะทุกการเดินทางล้วนมีเรื่องราวและความทรงจำซ่อนอยู่ ด้านเพื่อนๆในอินสตาแกรมต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ พร้อมกับบอกว่า อยากให้หนุ่มอีกคนที่เดินจับมือ หันหน้ามาให้เห็นชัดๆ และชื่นชมในความน่ารักของคู่นี้กันเป็นจำนวนมาก ส่วนใน TikTok ของกอล์ฟ กันต์ เจ้าตัวก็ได้ลงคลิปขณะกำลังนั่งดื่มกาแฟโดยมีหนุ่มหล่อเคียงข้าง ซึ่งในคลิปดังกล่าวนั้นหวานสุดๆ มีการหอมแก้มกัน ดูแล้วเขินไปอีก และคลิปนี้มียอดวิวกว่า 1.2 ล้านวิวแล้ว ด้านแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก ทั้งชื่นชมในความน่ารัก บางก็ย้อนวัยในสมัยเด็กๆ ที่นั่งรอดูฉากปิ้งไก่ในตำนานของกอล์ฟจากละครเรื่องอังกอร์ และบางคนก็ยังบอกอีกว่าเขินไม่ไหวแล้ว สำหรับหนุ่มในคลิปดังกล่าวก็คือเควิน หรือเคกิติพันธ์ทันใจ นักแสดงหนุ่มจากละครของอาหลอง ฉลองภักดีวิจิตรนั่นเอง สำหรับเควินเป็นนายแบบและนักแสดงหนุ่มที่ฝากผลงานไว้หลายเรื่อง โดยในละครของอาหลองก็มีหนุ่มคนนี้ร่วมด้วย ด้านกิจกรรมยามว่างจากงานละคร นอกจากขับรถมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆแล้ว เควินยังชอบการออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจ โดยในอินสตาแกรมก็มีรูปออกกำลังกายทั้งเข้าฟิตเนส เล่นเซิร์ฟสเก็ตเป็นต้น ขณะที่เรื่องราวความรักที่หลายคนจับตามอง เพราะกอล์ฟ กันต์ ภักดีวิจิตรโพสต์ภาพจับมือเคกิติพันธ์ งานนี้มีดาราและเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย อาทิน้ำตาลพิจักขณาคอมเมนต์ด้วยว่า อะยังไงต้องนัดกันแล้ว กอล์ฟก็ตอบว่าจ้า ด้านยุ้ยจิรนันท์ก็แซวเช่นกันว่า ขอด้านหน้าค่ะ กอล์ฟก็ตอบว่า อุ๊ย ทำเอาเซอร์ไพรส์กันทั้งเมืองเลยทีเดียว